แบมบู
สิบสี่ วัน ซึ่งตอนนี้เขาก็ครบเคสแล้วก็เขาก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ นอกนั้นเราก็มีการทำหน้ากาก
อืม
ผ้าอนามัยเนาะ ไว้อันนี้ค่ะ ไว้สำหรับแจกคนในชุมชน แล้วก็มีการทำเจลเจลล้างมือด้วยนะคะ
อืม
แนะนำในการดูแลตนเอง
อืม
แล้วก็มีเทอร์โมสแกนก็คือเราไปวัดไข้ด้วยค่ะ
อืม
ตอนนี้เราเก็บคัดกรองที่ชุมชน เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อ
อสมืออกปฏิบัติสองวันค่ะ
ม อืม
แต่การปฏิบัติของอสมได้ก็ได้เราจะไม่ไปพร้อมกันทั้งหมด เราก็จะแบ่งทีมกันไปในการปฏิบัติงาน
อืม อืม
แล้วก็อสมก็ต้องรู้จัก
อืม
save ตัวเองด้วยค่ะ
อืมค่ะ
ในการทำงานค่ะ
ค่ะ
ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะให้อสมที่อยู่ในโซนพื้นที่ให้ช่วยกันเฝ้าระวังว่ามีคนมาจากพื้นที่เสี่ยงไหมอย่างจากกรุงเทพมหานครหรือว่าจาก ปริมณฑลอย่างนนทบุรี สมุทรปราการสมุทรสงคราม แล้วก็เพิ่มเติมมาอีกชลบุรีหรือแม้แต่ มาจากในต่างจังหวัดอีกค่ะ แล้วก็ช่วยกันเฝ้าระวังค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ